ต้อง
เออ
ปีใหม่มึงสิไปไส
จักวะ
เอามึงบ่กลับบ้านแต่
กลับอยู่ว่าสิกลับอยู่เด้
กูก็ว่ากูสิกลับบ้านเด้กูคิดฮอดบ้านวะ มึงตวง
เออ
แซมไปไสวะ
นี่ดิ เฮ็ดหยังอยู่วะคือบ่ปากบ่บอกนะมึงไง
ผมเทรดอยู่พี่
เทียดอีหยังกูรู้จักแต่ถอดเนี่ย โอ้ ทรงผมนี่
เทรด
ทรงผมอีหยังเนี่ย
มันเป็นเทรนพี่
โอ้
พี่อย่าบูลลี่ดิขนาดพี่อ้วนผมยังไม่บูลลี่พี่เลย
โอ้ปากปากเอ้ย
ป๊าด แซม ไอ้ไส้มึงอยู่ไสวะมึงเป็นจังไดเนี่ยได้ยินข่าวว่าไปเฮ็ดงานอยู่ต่อเดี๋ยววะนี่มึงกลับบ้านแน่บ่เนี่ยฮะ
เห็นบอกจะมาวันนี้แหละพี่ เดี๋ยวอีกสักพักก็มาแหละ
โต้ง
เออ
มึงเห็นบ่อีหยังตะเกียรถอีหยังหมอคือไม่แห้งแท้
จักวะไปไว้แฮงวะ
เอากูเป็นบ่วาบ เอาเอาเอา มาดอยู่หั่นล่ะ
เป็นไงรถเราสวยเปล่า
สุดยอด
รถอีหยังวะสมันแรงแท้
เอา นี่ไง YAMAHA ฟิน
จักบาทฮือแพงบ่
โอ้ยไม่แพงเลยตามโบชัวร์เลย
โปรฟินได้อีก ฟินได้ทุกวัน ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้ รับทันทีของแถมพิเศษ เสื้อแจ็คเก็ต อีฮงมดแดง หมวกกันน็อกฟิน บัตรเติมน้ำมันมูลค่า ห้าร้อย บาท ฟรี ทะเบียนและพรบฉุดกันไม่อยู่เลยจริงๆ
โอ้
ปาดคือมางามเถอะวะโอ้
ถ้าอยากฟินแบบนี้ลองไปฟินกันที่อีฮงมดแดงยามาฮ่าที่เดียวจบครบทุกรุ่น